สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมคุณไอซ์ Gardener TV นะครับวันนี้ผมจะมาสอนสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิก สองชั้นนะครับอ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับก็จะมีตามนี้เนาะนะครับบล็อกควอตซ์นะครับเป็นแบบเรียบๆนะครับ บล็อกกระจกนะครับทั้งสองแบบเลยแบบบางแล้วก็แบบเป็นบล็อก อ่านะครับแล้วก็ไม้แปรรูปเป็นแบบไหนก็ได้ นะครับได้หมดเลยนะครับแผ่นไม้แบบนี้ อ่านะครับแล้วก็โคมไฟอะไรต่างๆนะครับเตรียมให้พร้อมนะฮะ อ่ะโอเค นะครับเราจะมาดูผังกันก่อนนะครับ อ่านะครับประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มวางด้วยบล็อกควอตซ์เรียบก่อนนะครับวางตรงนี้นะครับเจ็ดบล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่านะครับแล้วก็หักเข้ามาแนวนี้จะรวมกันได้ห้าบล็อก สอง สาม สี่ ห้า อ่านะครับ โอเคนะครับส่วนตรงนี้ก็นับต่อไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบล็อกนะครับ อ่าโอเคจากนั้นมาที่แนวนี้นะครับแนวนี้เจ็ดบล็อกนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่านะครับ แนวสุดท้ายตรงนี้นะครับด้านหลังนะครับเดี๋ยวไม่ท้ายสุดนะฮะก็จะอยู่ที่นะครับทั้งหมดสิบเจ็ดบล็อกนะครับด้านหลังตรงนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาด้านข้างๆตรงนี้นะครับด้านสุดท้ายของเราในวันนี้ นะครับ ทั้งหมดสิบเอ็ดบล็อกนะครับด้านนี้สิบเอ็ดบล็อกอ่านะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็สิบเอ็ดนะฮะ อ่าโอเค ขั้นตอนต่อมานะครับเราจะทำการนะฮะปูพื้นนะครับด้วยบล็อกควอตซ์ตรงนี้นะครับขีดมาหนึ่งขีดก่อนปึ๊บลากมา อ่าโอเคนะครับประมาณนี้ประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็มาที่ด้านนี้นะครับด้านนี้ ด้านนี้ครับตรงกับเสาตรงนี้นะครับเป็นแกนนะฮะนี้จะเป็นแกนแนวเสาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แนวแกนตรงนี้นะครับ วางแบบนี้นะครับอ่าดู นี่นะครับนี่ให้เป็นลักษณะแบบนี้ให้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เป็นสองแถบแบบนี้ อ่านะครับแบบนี้แบบนี้เลย หลังจากนั้นในส่วนที่เหลือเนี่ยผมก็จะทำการนะครับ วางบล็อกไม้ลงไปนะครับเป็นพื้น อ่านะครับ อ่านะครับ วางให้ทั่วเลยนะครับ อันนี้ใช้เป็นไม้โอ๊กธรรมดานะครับ อ่าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นเรามาขึ้นรูปทรงนะครับ ที่เป็นในส่วนของนะครับ เป็นหน้าจั่วตรงนี้ขึ้นมานะครับ จะเป็นผนังขึ้นมานะถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ มาเริ่มดูกันก่อนนะครับ เราจะวางบล็อกควอตซ์เป็นเสาขึ้นมานะครับ ที่มุมนี้จำนวนทั้งหมดห้าบล็อกนะครับ เริ่มเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า นะครับ เราไม่นับฐานนะ เราเรานับขึ้นไปเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ หลังจากนั้นให้ทำลักษณะแบบนี้นะฮะ นำบันไดควอตซ์เนี่ยวางแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ เหมือนเราสร้างหน้าจั่วบ้านธรรมดานะครับ วางกลับหัว ปึ๊บ ลักษณะแบบนี้ แล้วก็วางไปเรื่อยๆนะครับ ที่เป็นแบบนี้นะฮะ อ่า นะครับ วางเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่นะครับ ขึ้นมาจนถึงตำแหน่งตรงกลางแบบนี้ ให้นำบล็อกควอตซ์วางตรงนี้ ปึ๊บ อ่า นะครับ แล้วก็ตามด้วยบล็อก slab นะครับ อ่า ขอใช้ slab ก่อนนะฮะ เป็น smooth quartz นะครับ ปึ๊บ นี่ อ่า นะครับ วางตรงกลางตรงนี้ อ่า โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แกนตรงนี้เลยนะครับ ที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็วางเหมือนเดิมนะฮะ ปึ๊บ นี่นะครับ เหมือนหน้าจั่วบ้านนะครับ ปึ๊บ แล้วก็บล็อก แล้วก็ slab ปึ๊บ อ่า โอเค จากนั้นนะครับ ให้ทำการนะครับ ลากจุดเชื่อมมาเลยนะฮะ แบบนี้ อ่า นะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า เท่านี้ก่อนนะครับ เอาเท่านี้ก่อน อ่า โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะนะครับทำการวางในส่วนที่เป็นไม้แล้วก็กระจกนะฮะ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมขอเริ่มจากไม้ก่อนแล้วกันนะครับ วางสักสองบล็อกนะครับ ตรงนี้ลากขึ้นมา ให้ถึงตรงนี้นะครับ ถึงรอยตรงนี้ เห็นไหมฮะ เห็นรอยตรงนี้ไหมครับ ปึ๊บ นี่ เป็นรูนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า จุดตรงนี้เลย อยู่ตรงนี้เลย ที่เหลือเป็นกระจกที่เป็นบล็อกนะครับ อ่า นะครับ ตรงนี้ใครจะใส่ประตูก็ได้นะครับ แล้วแต่ อ่า ต่อมาด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยจะทำให้เหมือนกันก็ได้ อ่า นะครับ กับด้านหน้านะครับ แล้วแต่นะครับ หรือจะทำสลับฝั่งก็ได้เหมือนกัน อ่า นะครับ ได้หมดเลยเนาะ นะครับ หรือจะทำให้ต่างกันไปเลยนะครับ เป็นอีกแบบหนึ่ง เช่นแบบนี้นะครับ อ่า ดูนะฮะ เราจะใช้บล็อกไม้นะครับ วางเริ่มจากตรงบริเวณนี้นะครับ ดูนะฮะ มุมตรงนี้ ลากขึ้นมาครับ อ่านะครับแบบนี้ อ่าให้ถึงตำแหน่งแบบนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยกระจก อ่าขออภัยนะครับ อ่ากระจกอยู่ตรงนี้ อ่านะครับแล้วก็บล็อกขึ้นไป สลับนะครับแบบนี้ อ่านะครับแล้วก็แบบนี้ อ่าโอเคแบบนี้ครับปึ๊บ แล้วก็ในส่วนของกระจกเนี่ยเราจะลากให้สุดเลยก็ได้แบบนี้ อ่านะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ อ่าแล้วแต่นะครับหรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าตรงเนี้ย แล้วแต่การ create นะฮะ ของตัวงานนะครับเนี่ยเราจะดีไซน์ไงก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย นี่อย่างนี้ก็ได้นะครับได้หมด อ่านะครับเพราะว่าตรงเนี้ยฟรีสไตล์นะครับ ตรงนี้ผมจะใส่เป็นประตูแล้วกันนะครับ อ่าโอเคเนาะ อ่านะครับประตูที่จะใช้เนี่ยเป็นประตูแบบไหนก็ได้ นะครับอาจใช้แบบนี้ก็ได้นะครับหรือแบบนี้ก็ได้ได้หมดเลย อ่านะครับ เดี๋ยวผมขอเพิ่มบล็อกบล็อกหนึ่งก่อนนะครับ เป็นบันไดขึ้นไปนะครับ ใช้เป็นบันไดอะไรก็ได้นะครับ วางลงไป นะครับในส่วนตรงนี้ประตูเราจะวางที่ด้านนอกนะครับแบบนี้ อ่าโอเคนะครับลักษณะแบบนี้เลย อ่าโอเคประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะทำแบบนี้ครับปึ๊บลากมา นี่นะครับลากแบบนี้ อ่านะครับลากปิดทึบไปเลยนะครับ หรือใครจะใส่กระจกด้านข้างก็แล้วแต่นะครับก็เว้นช่องไว้ อ่าโอเคนะครับ อ่าตัวนี้ก็ทำตามแนวนะครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมวางไว้ขนาดเดี๋ยวผมลากมาก่อนนะฮะปึ๊บ อ่าโอเคนะครับผมก็จะไปใส่ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ แบบนี้ อ่าโอเคนะครับ จะได้เหมือนกันนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ ต่อมานะครับเราจะทำนะครับในส่วนของชั้นหนึ่งให้หมดก่อนนะฮะ ก็จะมีต่อตรงนี้อ่านะครับเราจะต่อผนังตรงนี้นะครับมาดูนะฮะ ก็จะลากมาเลยฮะปึ๊บ อ่าแบบนี้ อ่าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับ อ่าโอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการนะครับ วางในส่วนที่เป็นประตูตรงตำแหน่งนี้เลยปึ๊บ อ่านะครับตำแหน่งตรงนี้โดยเว้นไว้หนึ่งช่องหรือจะแบบนี้ก็ได้ ได้หมดนะครับผมออกแบบไว้รองรับได้นะครับแบบนี้ อ่านะครับ แล้วก็วางบล็อกแบบนี้ครับ ขึ้นมา นี่นะครับ แล้วก็วางอีกบล็อกนึงแบบนี้อ่าขึ้นมานะครับล้อมประตูแบบนี้อ่าทำลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อ่านะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นมาถึงนี่นะครับ อ่านะครับประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ลากเป็นเพดานมาตรงนี้ครับ นี่ อ่าแล้วก็ปิดไปเลย อ่าโอเคนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อมานะครับเราก็วางบันไดไม้นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะอ่าดูนะครับ อย่างนี้ อ่าลากไม้สุด อ่าแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะฮะ โอเคเรียบร้อย นะครับ จากนั้นมาดูนะครับในส่วนที่เป็น นะครับด้านหลังตรงนี้นะฮะ เราก็จะอุดไปนะครับ หรือว่าจะใส่กระจกก็ได้เหมือนกันนะครับได้หมดนะฮะ อ่ะโอเคผมจะอุดแล้วกัน นะครับ ต่อมามาดูด้านทางฝั่งนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับ อ่าชัดเจนนะฮะ เราจะเริ่มวางนะครับเป็นลักษณะเสาขึ้นมานะครับ อยู่บริเวณนี้ นะนะครับเสาขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราจะวางนะครับนับขึ้นไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่านะครับ ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่านะครับประมาณนี้เลยหกบล็อกนะครับ แล้วก็ทำการนะครับวางลักษณะแบบนี้ครับ อ่าดูนะครับ ลากมา อ่าแบบนี้ โอเคนะครับ แล้วก็ดึงมาครับตรงนี้ ดึงมา ให้ถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ดันเสาขึ้นมาครับปึ๊บอ่า รับกับตรงนี้ อันนี้ก็ดึงมาครับดึงมา อ่าโอเคครับเรียบร้อย แล้วก็ลากปิดตรงนี้ อ่าประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับชัดเจน อ่าโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะอุดตรงนี้ไปเลย อ่านะครับ แล้วก็ ในส่วนที่เป็นด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะอุดไปเลยแล้วกันนะครับ แต่ใครจะใส่หน้าต่างเพิ่มก็ได้นะครับแล้วแต่ อ่านะครับ หน้าต่างเนี่ยเวลาเราใส่นะครับเราอาจจะใส่แบบนี้ก็ได้นะครับได้หมด นะครับได้หมดเลยแต่ว่าในส่วนตรงนี้ผมได้ออกแบบไว้สำหรับทำบันไดนะครับ อ่าโอเคเนาะนะครับอาจจะปรับใหม่ได้ นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาตกแต่งการบริเวณนี้นะครับผมจะทำเป็นลักษณะของกระจกนะครับเพื่อที่จะโชว์ในส่วนของห้องนะครับตรงบริเวณนี้ เราก็จะวางกระจกในลักษณะรูปแบบแบบนี้นะฮะ อ่าดูนะครับ นี่ลากขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมขอวางขั้นไว้ก่อนแล้วกันนะครับหรือวางเกินนะฮะ ตรงนี้เราจะวางขั้นมานะครับแบบนี้ อ่านะครับ ขั้นมาประมาณนี้ อ่านะครับ วางลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ นี่เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่นะครับเสาตรงกลาง นี่ อ่านะครับ ประมาณนี้สวยๆนะครับ หรือใครจะเจาะนะครับเป็นกระจกหมดเลยก็ได้อ่าโอเคเนาะนะครับ ต่อมานะครับเราจะสร้างนะครับเลียนแบบกับตรงนี้นะครับโดยเราจะต่อบล็อกขึ้นไปนะครับทั้งหมดห้าบล็อกนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มวางเลยแล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเป็นเสาขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ หลังจากนั้นก็ทำลักษณะเดิมนะครับเหมือนกัน อ่าเหมือนเดิมนะครับ อ่าแล้วก็ตามด้วย slab อ่าโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการนะครับปูพื้นด้วยบล็อกนะครับควอตตรงนี้ อ่าโอเคนะครับ ผมจะปูเป็นพื้นควอตให้หมดเลยนะครับ หรือใครทำเป็นไม้ก็ได้นะครับ อ่าขออภัยนะครับเอาแค่นี้ก่อนอ่าเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราก็จะทำในส่วนตรงนี้ต่อนะครับ วางเป็นกระจกนะครับเพื่อจะแบ่งแบบนี้นะครับแต่ทำสลับฝั่งนะครับมาดูนะฮะ นี่ ขึ้นมาครับปึ๊บ อ่านะครับเป็นไม้ก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ตามด้วยกระจก อ่าเรียบร้อยครับปึ๊บแบบนี้ อ่านะครับ ฝั่งนี้จะทำเหมือนด้านนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะฮะ อันนี้ก็ลากมาปึ๊บอ่าโอเคนะครับ อ่านะครับหรือจะทำสลับกันก็ได้นะครับ นี่ได้หมดเลยนะครับ นี่แบบนี้ก็ได้นะครับ ยังไงก็ได้ อ่าโอเคนะครับ ทีนี้นะครับผนังก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็หลังคาก็เหมือนเดิม อ่านะครับจะเจาะกระจกตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะฮะ อ่านะครับ อ่านี่แล้วก็ปูเป็นผนังนะครับ อ่านะครับปูปลายนะครับปึ๊บ อีกนิดเดียวนะครับ อ่าสแลบครับปึ๊บวาง อ่ะโอเคนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูนะครับภายในว่าเราจะวางบันไดอย่างไรนะครับ ผมก็จะวางบันไดในตำแหน่งบริเวณนี้นะครับ โดยทำลักษณะนี้นะฮะ อ่าโอเคนะครับนี่ อ่านะครับแบบนี้เลยนะฮะ อ่านะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับบันไดเนาะ นะครับแล้วผมก็จะ วางสอดเข้าไปตรงนี้ อ่าโอเคครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ต้องสร้างราวบันไดด้วยนะครับ อ่านะครับแบบนี้ นี่นะครับนี่คือด้านบนนะครับการขึ้นด้านบนเนาะ นะครับประมาณนี้เลย นี่นะครับเริ่มวางบันไดจากตรงนี้นะครับ ขอบตรงนี้ อ่าโอเค แล้วก็ปูพื้นไป อ่านะครับจะได้ลักษณะแบบนี้ ส่วนตำแหน่งบริเวณนี้นะครับผมจะเสริมแบบนี้นะครับทำเป็นผนังเข้าไปนะครับมาดูนะฮะ ดันมานะครับปึ๊บ นี่นะครับผมจะเสริมเป็นผนังอีกชั้นหนึ่งนะตรงนี้ หรือใครจะทำเป็นที่เก็บของอะไรก็ได้นะครับแต่ผมจะปิดไปเลยนะฮะตรงรูนี้ อ่าเรียบร้อยนะครับโอเคประมาณนี้เลย นะครับ อ่าโอเคครับ อ่าทีนี้นะครับก็มานะครับเคลียร์นะครับเก็บรายละเอียดนะครับที่เราลืมนะฮะปึ๊บ อ่าโอเคครับเรียบร้อย นะครับต่อมานะครับประดับแสงไฟนะครับได้หมด อ่านะครับอันนี้ตกแต่งเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ในส่วนของประดับไฟนะครับ อ่าโอเคครับ นี่เสริมตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่าไฟอยู่มุมนี้อ่าก็ได้นะครับสว่างแล้ว นะครับอาจจะเพิ่มด้วยทอร์ชอีกนะครับ ใส่เข้าไป อาจจะใส่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ บริเวณนี้ก็ได้นะครับ อ่าหรือใช้เทคนิคแบบนี้ นี่นะครับ ใช้บล็อกเรืองแสง อ่านะครับ แล้วแต่นะฮะ นะครับมา เดี๋ยวผมขอเสริมนะครับด้วยกระจกหน่อยปึ๊บนี่แบบนี้เห็นไหมสวยงามนะครับ ประมาณนี้ นี่ ตรงบันไดต้องสว่างนะครับตามหลักการ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอเพิ่มเป็นทอร์ชละกันนะครับ อยู่ตรงนี้ อ่าโอเคครับสว่างแล้ว นะครับ อ่าตรงนี้อาจจะเพิ่มทอร์ชเข้าไปก็ได้ปึ๊บอ่า นี่เรียบร้อยครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับภาพรวมนะฮะที่ผมจะเพิ่มเข้าไปอีกนะครับก็คือตรงนี้ เราจะเสริมด้วยนะครับบล็อกนะครับควอตเข้าไปตรงนี้ลากมาฮะปึ๊บ อ่าให้เป็นแบบนี้ อ่าโอเคนะครับเห็นไหมครับ เสริมเข้ามา ตรงนี้เลย นะครับ อ่านะครับสวยงามครับ ดู detail นะฮะต่างๆ ตรงนี้ก็อาจจะเพิ่มทอร์ชเข้าไป นี่หน้าบ้านนะครับประมาณนี้ นะครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการตกแต่งนะครับผมจะตกแต่งให้เรียบร้อยเลยนะฮะแล้วก็ปรับเป็นมอดเงานะครับเพื่อรับชมความสวยสดงดงาม อลังการนะครับ ว้าวนะครับสวยงามสุดๆไปเลยนะครับนี่ก็คือบ้านสไตล์นอร์ดิกนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบสองชั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยนะครับ อ่านะครับนี่ก็จะตกแต่งประมาณนี้นะฮะ อ่านะครับนี่ก็จะเป็นการนะครับนำสแลบไม้นะครับมาทำชั้นวาง อ่านะครับเราก็จะวางกระถางต้นไม้ลงไปนะครับ อันนี้ก็ทำเป็นนะครับโซฟา อ่านะครับประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนนะครับ อ่าด้านบนก็จะสร้างเป็นห้องนอนนะครับ โดยสำหรับแบบบ้านในลักษณะนี้นะครับ สามารถสร้างเป็นชั้นลอยก็ได้นะครับ ก็คือเติมขึ้นไปแบบนี้อ่านะครับ แล้วก็ทำเป็นเหมือนระเบียงเหมือนอะไรยื่นออกมานะครับ นะยื่นออกมานะครับจากผนังเนาะ นะครับเราจะทำชั้นเพิ่มได้เก็บของได้นะครับ ได้หมดนะครับ รวมถึงชั้นล่างนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ทำเป็นชั้นลอยก็ได้เหมือนกัน อ่านะครับเนี่ยทำเป็นชั้นเพิ่มออกมายื่นออกมาตรงเนี้ยอ่าก็ได้นะครับ ได้หมดเลยเนาะ นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามเพจ Gardener ที วี ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอ สวัสดีครับท่านผู้ชม